Visit the Zero Point with a motorboat เพื่อนๆจะต้องไปยังจุด Zero Point ด้วยเรือยนต์ เรือยนต์ที่ไปหาง่ายที่สุดนะคะ ก็คือเรือยนต์ที่อยู่ด้านบนของเมือง Tilted Towers จะไปด้วยวิธีไหนก็ได้นะคะ บินไปเดินไปหรือว่าโดดลงจากรถ Battle Bus แล้วก็มุ่งหน้าไปที่ตรงนั้นได้เลยค่ะ ตรงท่าน้ำของเมือง Tilted Towers นะคะ ก็จะมีเรือยนต์จอดอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆสามารถขับแล้วก็เข้าไปยังจุด Zero Point ได้เลย เอาละเราจะมุ่งหน้าไปกันนะคะ Zero Point นี้ก็จะเป็นจุดที่เคยอยู่ของ ทรายลืมชื่อมันไปแล้วอะค่ะ ก็เอาเป็นว่าเราต้องมาตรงนี้แล้วกันนะคะ ขับเข้าไปตรงๆก็ได้ไม่ต้องแบบมาแว้นเครื่องแบบทรายนะคะ เนี่ย ลงปุ๊บนะคะ ก็จะผ่านปั๊บประมาณนี้ค่ะ